แฟนทีวีครบรอบ สาม ปีจัดกิจกรรม Rally Party Family ใครอยากร่วมกิจกรรมกับเราเพียงตอบคำถาม สิบ วันให้ครบ คำถามประจำวันนี้ ใครเป็นผู้ทำนายดวงในรายการทำนายรายวัน แฟนหนึ่งหมออ้อย แฟนสองหมอช้าง เลือกคำตอบแล้วพิมพ์แฟนหนึ่งหรือแฟนสองแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า เพื่อลุ้นเป็นผู้โชคดีเข้าร่วมกิจกรรมแฟนทีวีครบรอบ สาม ปี สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟมีดียกกำลังสอง หมดปัญหารังแคชีวิตก็รุ่งแชมพูขจัดรังแคคิวลีน สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพโลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม แล้วพบกับคำถามครั้งต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้ ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวีที่นี่ที่เดียว